การทำงานของผมนะครับไม่สบายอย่างที่ทุกคนเข้าใจและทุกคนคิดนะครับ ถ้าลูกค้ามาต้องรีบเก็บเตียงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดห้องนะครับ และห้องน้ำด้วยครับ ผมเก็บกวาดนะครับ จากห้องที่เราเคยพักก็ต้อง reset เตียงนะครับ ปูเตียง ปูผ้ารองเตียงผ้าพวกนี้ก็จะซักอยู่ตลอดเวลานะครับ รวมถึงผ้าเช็ดตัวของลูกค้าด้วยครับเซ็ตเซ็ตเตียงนะครับ จากที่เราเคยนอนแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้นอนนะครับ น้องครับพี่ครับอยู่ไหนแล้วเราก็รีบเก็บเตียงครับ ใช้เวลากี่นาทีก็ต้องรวดเร็วครับ บางทีนะครับ เราไม่ได้กินข้าว เราก็ไม่สามารถจะกินข้าวได้ครับ เพราะถ้าลูกค้ากำลังจะมาก็คือว่าเดี๋ยวกลิ่นจะออกนะครับทำกับข้าวก็ไม่ได้หรือกินข้าวก็ไม่ได้ครับ ถ้ากินข้าวก็จะมีกลิ่นนะครับ มันก็ไม่สบายสำหรับผู้นวดนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์แบบนี้นะครับบางทีลูกค้าบอกว่าเออไม่มาแล้วนะครับ แย่เลยนะครับ ระบบการทำงานคือผมปฏิเสธลูกค้าคนอื่นไปแล้ว แล้วลูกค้าก็ไม่มาข้าวก็ไม่ได้กิน นี่คือความทำงานของหมอนวดที่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเธอก็หาลูกค้าคนใหม่ไป นี่คือความเหน็ดเหนื่อยของหมอที่เล่าสู่